ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ตลาดไทย
ได้อะไรไปทำไมรถมันโยกโยกผิดปกติ
ขนของ งานฝาก ฝากของเจ้าของอย่าง
รถเบานะคะรถรถเบาก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะโยกโยกโยก เหมือนขี่เกวียน กว่าจะถึงกรุงเทพ ไส้ปั่นปวด <laughs> ตอนนี้เราอยู่ไหนนี่อยู่บน เอ็ม หก รู้แค่ว่าอยู่บน เอ็ม หก แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออ
คนขับเราก็ อาการ อาการร่อแร่
ไม่วิ่งก็ไม่ได้ไม่มีรถอยู่ไม่มีรถใส่งานให้เขา นี่ต้องตีลงมาครับ รถตัวเองรถในทีมตัวเองก็อยู่อีสานหมดเลย ไม่มีรถอยู่สักคันเลยครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวครับมันเป็นงานประจำ ไม่วิ่งก็ไม่ได้ แล้วเขาทีมอื่นวิ่ง
กันสั่นก็เอาไม่อยู่อ่ะเพราะว่ารถเออ <laughs> อะไรนะ โอ้ เฮ้ย
เออ แกส่งเบอร์มายังวะ นี่
ไอ คนดู
เดี๋ยวผมให้เขาโทรหาครับพี่
คนดูดูคลิปก็อย่าบ่นเด้อ ว่าถ่ายคลิปอะไรนะมือไม่นิ่งสั่น จะไม่ให้นิ่งจะให้นิ่งยังไง ปั่นกระขี่เกวียน ดูสิดอกรักข้างทาง
โอ้มีแต่สวยๆเลยอ่ะ
ถ้าบ้านเราก็เห็นแต่ใบไม่เห็นดอกดูสิมีดอก
เอาบ่เท่าใครเอาให้ ไม่เท่า
ฮะ
เอาบ่คอยเอาให้
เอาบอคนวะ
ดอกแรกไหม
ฮะ
เอาบ่ เนี่ยดอกแรกจะเจียวสีขาวบ่ นี่ให้เลือก
มีให้เลือก หลากหลายมากมายเอาสีไหน
บอกว่า แบงค์ให้โทรไปขึ้น ขนไก่ครับ
ขนไก่ ใครก็นึกว่าไอ้คำว่าขนไก่นี่ใครก็นึกว่าไปขนไก่ตัวเป็นๆนะไม่คิดว่าไอ้ขนที่เขาถอนมาแล้ว นู่นค่ะ เขาพากันไปแล้วนู่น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 
โอ้งานตะกร้าเออตะกร้าทำไมเอียงงั้นน่ะ
อันนั้น งานตะกร้าซิ่งไปหน่อยไง
รัดไม่ดีป่ะ
เออ อันนี้ก็น่าจะจอดพักสายตา
ยังไงไปจอดนอน
<laughs> เออ ก็มีคนทำกับเราอยู่ตัวพากันจอดนอนอยู่ เออ ดูอะ เต็มเลยต้นรัก ดูสินั่น สรุปได้ยังรถนี่
แล้ว
ได้แล้ว
เบื่อเนี่ยเป็นหวัดเนี่ย
เคยต้องกินยาแก้แพ้กับฆ่าเชื้อมันถึงจะหาย
โหลครับ แต่ผมส่งเบอร์ไปให้เราเด้อส่งให้ให้เขาโทรหาเนี่ย ครับผม
ให้เขานัดเวลา
<laughs> ครับครับ พุ่นละรอเที่ยงพุ่นละเที่ยงบ่ายพุ่นละ ปกติขึ้นบ่ายโมงพุ่นละ ครับครับ
ไปแล้ว แค่นี้แหละ
ฮะ ไปแล้วบ่
อืม
ไปทางกัน